เราจะพามาบันทึกใบลดหนี้ซื้อกันนะคะ ให้กดไปที่ขีด3ขีดด้านบนค่ะ เลือกใบลดหนี้ซื้อค่ะ จากนั้นกดบวกค่ะ ให้เลือกเป็นแบบไม่คืนของนะคะ กดหา invoice อ้างอิงได้เลยค่ะ จากนั้นให้กดได้เลยนะคะ ให้ทุกคนใส่จำนวนตามสินค้าที่ต้องการจะลดหนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วให้ทุกคนใส่หมายเหตุของการลดหนี้นะคะ เป็นชำรุดค่ะ เรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ